สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณแท่งที่แท่งที่สามนะฮะ ก็ประมาณ สี่พัน กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็เหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเป็น action ที่สวนทางกันนะครับ ผลปรากฏว่าก็ปิดแท่ง doji แดงไปนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ยังเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับ ถึงว่าหากจะขึ้นต่อเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับ ต้องรอให้ชัดเจนนิดนึง เพราะว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับเกือบถึงศูนย์แล้วก็แปลว่ายังเกือบจะจบกรอบกรอบพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาลงนี้แล้วนะครับ ถ้าเขาเกิดเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้น การเคลื่อนที่ของ pattern ชุดนี้มันก็จะขึ้นไปเป็น pattern นะครับคอน pattern ที่สวยเลยทีเดียวนะฮะแบบนี้ ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ ตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่การขึ้นครั้งนี้ต่อจากนี้นะครับ อาจจะเป็นการค่อยๆขึ้นหรือว่าอาจจะทำตาม pattern ที่ถูกต้องในกรอบนี้ก่อนนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะ ตอนนี้เดินทางมาแล้ว ยี่สิบสอง แท่งก็ประมาณ ห้าพัน กว่าจุดนะฮะ เมื่อวันศุกร์นะครับ เราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะ บอกว่าขอพักตัวก่อนนะ เพราะว่าอยู่ในกรอบของเบรกย่อนะครับ เราเรียกว่าเป็นเบรกย่อผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมาแล้วก็เกิดสัญญาณไม้ที่สองนะฮะ ตามระบบตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว สอง แท่งก็ประมาณพันกว่าจุดนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกำลังจะใกล้ๆจบแล้ว เราจะต้องดู action อีกทีหนึ่งว่าหากเขามีการย่อตัวหรือว่าเดินทางต่อเขาจะเกิด divergence นะฮะ เมื่อเกิด divergence ปุ๊บเราก็จะสันนิษฐานและคาดการณ์ว่า pattern นี้อาจจะเดินทางขึ้นไปได้อีกหนึ่งชุดนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นตามระบบนะครับในระยะใกล้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่านะฮะสัญญาณเริ่มมาแล้วก็สองแท่งแล้วนะฮะแบบนี้นะฮะตามระบบนะฮะเราเรียกว่าไม้ที่สองและก็ไม้ที่สามตอนนี้มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะครับนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นก็มีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเกิดเช้านี้นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้วสามแท่งก็ประมาณพันกว่าจุดนะฮะเมื่อวันศุกร์นะคะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าขอให้เขาจบรอบแล้วเขาเลือกทางเขาอาจจะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนที่เรียกว่า demand effective expansion ผลปรากฏว่าก็อยู่ในกรอบ sideway เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่เป็นรอบสัญญาณตามระบบได้นะครับรอบสัญญาณตามระบบนั้นเดินทางมาเช้านี้เองนะครับทีนี้ในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับเจอแท่งแดงๆแท่งนี้นะครับก็คือเกิดจากนะครับ demand effective expansion ของสองแท่งนี้นะครับก็มีการแบ่งปิด position บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะกราฟกระชากระดับนี้จะต้องมีการแบ่งปิดกันออกไปบ้างนะครับในการ เคลื่อนที่นะครับในการเคลื่อนที่ระยะใกล้หรือว่าเป็นจิตวิทยาการเทรดของแต่ละคนนะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับเป็นกำลังก่อตัวอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะครับแบบนี้นะฮะก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเดินทางได้อีกหนึ่งชุดตอนเมื่อวันศุกร์นะครับเขาเป็นการพักตัวเนาะเห็นไหมฮะเป็นการ พักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นดังนั้นกราฟมันก็จะไม่ไปไหนมันจะเป็นการ sideway ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้นะครับนะฮะตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อตอนนี้เห็นไหมฮะแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแต่มีแนวโน้มว่าจะลดลงก็คือ demand effective expansion นั่นเองเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับทีนี้แรงขายนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะใกล้อาจมีการพักตัวอยู่บริเวณนี้แล้วถึงมีโอกาสที่จะเดินทางต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดู Action Market ที่เกิดเพราะว่าอาทิตย์นี้ Action Market จะไม่รุนแรงแล้วตลาดมีการซาหรือเรียกว่าตลาดวายนั่นเองนะครับเพราะว่าจะเกิดวันหยุดจะมีการปิด position และ action ต่างๆจะไม่ค่อยรุนแรงแล้วนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ